สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ เช้านี้มาพบกันกับไม้จัดเซตอีกรอบหนึ่งนะคะ หนูจัดให้อีกหนึ่งรอบนะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราจะเจอกันแค่วันนี้นะคะ เจอกันอีกทีก็คือวันอาทิตย์เลยนะคะ แม่ค้าพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลสักสี่วันเนอะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ จัดเซตมาให้ อัดมาให้ สิบห้า เซตเลยนะคะ เมื่อวานลงไปสองรอบแล้วลูกค้าหลายๆท่านไม่ทันนะคะ วันนี้ก็ จัดมาให้ สิบห้า เซตเหมือนเดิมค่ะ เซตละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ เฉลี่ยตกกระถางละแค่ เจ็ดสิบ กว่าบาทเอง แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งด้วยนะคะ ในหนึ่งเซตจะประกอบไปด้วยไม้สี่ต้นนะคะ หากใครสนใจเซตไหนโทรสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด โทรไลน์ได้ เอ้ย โทร โทรเบอร์ได้ แอดไลน์ได้ในเบอร์เดียวกันนะคะ เอ่อ เมื่อกี้หนูจะพูดอะไรน่าลืม <laughs> อ่ะ คลิปนี้นะคะ แจ้งแม่ค้าด้วยว่าดูมาจากไม้จัดเซตครั้งที่ หกสิบสาม นะคะ รับเซตที่เท่าไหร่ สะดวกโอนหรือเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็รับได้มากกว่าหนึ่งเซตนะคะ บางท่านถูกใจสองเซตสามเซตก็โซโล่มาได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าแพ็ครวมให้ในตะกร้าเดียวกันนะคะ อ่า งานแพ็คเป็นงานแพ็คแบบตะกร้านะ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นนะคะ ลูกค้าใหม่ถ้าบังเอิญผ่านเข้ามาแวะเวียน บังเอิญผ่านเข้ามาชมนะ หนูฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ที่มุมขวาล่าง คราวหน้ามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มีไม้สวยๆ ราคาแบ่งปันมาให้ เผื่ออยากได้ไปสะสมเพิ่มนะคะ ระบบมันจะได้แจ้งเตือนทันนะ หนูฝากกดติดตามไว้ด้วย เพราะว่าบางท่านไม่ได้ติดตามแล้วบางทีเพิ่งเห็นคลิปอะ บางทีมันระบบมันแจ้งเตือนช้านะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยเนาะว่าในแต่ละเซตจะมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันด้วยที่เซตแรกนะคะ เซตที่หนึ่งนะ ก็จะมีเป็นมณีเมขลา นะคะ มณีเมขลาตัวนี้ผ่าจากแม่ด่างนะ ไปลุ้นเอานะ บางทีเขาก็ขึ้นแข้งมาแล้ว บางทีก็ขึ้นใบนะคะ มณีเมขลานะ ให้ไปหนึ่งต้นนะ พรเจ้าสัวนะคะ เปิดด่างขาวมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้น ตัวนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็น สาวนครนะคะ อันนี้สาวนครนี่ใบนี้เปิดด่างแล้วนะ เป็นสาวนครชัยศรีนะหนึ่งต้นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เถนขวาดนะหนึ่งต้นนะคะ ฟอร์มสองใบสอง สองก้านแบบนี้เลย อ่ะ ไม้จัดเซตทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเซตที่สองนะคะ ก็จะมีเป็นไกรทองนะคะ ไกรทองหนึ่งต้น มณีเมขลานะคะหนึ่งต้นนะ แล้วก็เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น ด่างแล้วนะ แล้วก็จะเป็นธิดาสวรรค์นะคะหนึ่งต้นค่ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองนะคะ เซตที่สอง ต่อมานะคะ เซตที่สาม เซตที่สามก็จะมีเป็นทิพวารีนะคะ ผ่ามาจากดารานะ ไปลุ้นเอาเนอร์เผื่อเปิดด่างใบไหนตอนใบแก่หรือเปล่านะคะ ทิพวารีหนึ่งต้นนะ ตัวนี้เพชรบ้านปทุมนะคะ ยังไม่ป้ายนะ ให้เอาไปลุ้นด้วยอีกหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นเทเวศนฤมิตนะคะ มีเชื้อป้ายนะ เห็นไหม ป้ายทุกใบนะคะ แต่สองใบนี้ก็จะป้ายน้อยหน่อยนะ แม่ค้าแบ่งไปให้ด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้นะ จัดอยู่ในเซตที่สามนะคะ ต่อมาจ้า เซตที่สี่ เซตที่สี่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบอนกาบ อันนี้ชื่อพรสวงนะคะ สวยมาก เขาเป็นกาบที่ฟูๆแน่นๆมาก พรสวง ขุนแม่จะทำงานได้ล่ะ เดินไปเลย เบียดทำไมครับเนี่ย พรสวงหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหนุมานครองเมืองนะคะ หนึ่งต้น ตัวนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะ หนึ่งต้นนะ แล้วก็เป็นเท้ารำไพค่ะ ป้ายแดงแล้วแบบนี้เลย ไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะ หนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มเข้าวงการบอนสี อยากเริ่มหัดเลี้ยง อยากศึกษาบอน มีต้นอะไรบ้าง หน้าไม้เป็นยังไง รับเซตพวกนี้ไปนะคะ เป็นราคาเบาๆมาก ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าจัดส่งใดๆเลย แม่ค้าแพ็คแบบตะกร้าอย่างดีให้อีกนะ อยากรู้ว่าดียังไงลองนะคะ ใครยังไม่เคยสั่งกับแม่ค้าลองได้นะ แม่ค้าแพ็คให้อย่างดีจริงๆนะคะ ต่อมาจ้ะ เซตที่ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้านะคะ ก็จะมีเป็นจังหวัดอ่างทองนะคะ หนึ่งต้นนะ อ่างทองสนชื่อเลยนะ กลมๆเหมือนอ่างนะคะ แล้วก็ออกสีส้มๆทองๆแบบนี้เลย จังหวัดอ่างทองหนึ่งต้น ตัวนี้พรเจ้าสัวนะคะ ด่างขาวมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้นนะ แล้วก็มีเป็นพรหมพิมานนะคะ ใบใหม่เปิดมาก็ป้ายนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ พรหมพิมาน แล้วก็เป็นขวัญดาวค่ะ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ วุ่นวายจังล่ะพี่ขุนเอ้ย <laughs> ฮะ เช้ามานี่เดินวุ่นวายจังล่ะลูก ต่อมานะคะ เป็นเซตที่หกจ้ะ เซตที่หกก็จะมีเป็นณเมืองนนท์นะคะ ใบใหม่เปิดมาเขามีความ ป้ายป้ายด่างๆชมพูมาแบบนี้นะคะเอาไปลุ้นหลอดต่อไปนะคะอาจจะเปิดด่างมาสวยก็ได้เพราะว่าผ่ามาจากแม่ด่างนะเนี่ยใบนี้เริ่มสวยแล้วนะคะอันนี้ให้ไปด้วยหนึ่งต้นนะหลวงปู่แหวนจ้าหนึ่งต้นนะคะเป็นบอนกาบ พรเจ้าสัวนะคะด่างขาวแบบนี้หนึ่งต้นแล้วก็จะเป็นทิพวารีค่ะให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยสวยนะคะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มที่ใบหนาแข็งแรงนะคะเวลาโตขึ้นนะ ต่อให้ไม่ด่างก็สวยนะคะถ้าด่างก็จะเป็นดารานพรัตน์แต่ถ้าไม่ด่างเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งอย่างนี้ก็จะพอสะกิดสะกิดนะคะเพราะผ่ามาจากดารานะ เอาไปลุ้นไปลุ้นเผื่อเปิดใบใหม่ แล้วมันด่างนะคะต่อมาเซตที่เจ็ดค่ะก็จะมีเป็นเท้ารำไพนะคะป้ายแดงมาแล้วแบบนี้ ไซส์ประมาณนี้นะลูกค้ากระถางสี่นิ้วนะคะดูในกล้องบางทีถ้าแม่ค้าซูมมันใหญ่ไปขออภัยนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่นะคะเท้ารำไพหนึ่งต้นตัวนี้เป็น เอ่อ ดารารายนะคะดารารายให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะหลวงปู่แหวนค่ะหนึ่งต้นส่วนอันนี้เป็นสองฝั่งโขงนะแต่มันมีชิ้นของพวกน่าจะเป็นเทพอักษรานะติดขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะคะหนูก็ไม่แยกออกนะหนูให้ไปทั้งอย่างนี้เลยนะคะอีกหนึ่งกระถางจ้าสี่ต้นนี้อยู่ในเซตที่เจ็ดนะคะต่อมาเซตที่แปดค่ะ เซตที่แปดก็จะมีเป็นตุ๊กแกก้านดำนะคะหนึ่งต้นนะเพชรบ้านปทุมค่ะ นะคะยังไม่ป้ายนะให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นตัวนี้เป็นพรสวรรค์นะคะหนึ่งต้น แล้วก็เป็นพรหมพิมานนะคะหนึ่งต้นหลอดใหม่กับป้ายจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดนะคะต่อมาเซตที่เก้าค่ะ เซตที่เก้าจะมีเป็น ตัวนี้เป็นเงินแสนนะคะเงินแสน ออกไปป้ายอย่างนี้เลยนะ อันนี้เหมือนเขาจะแผลงๆนิดๆนะแผงแบบป้ายๆแดงๆนะคะอ่าเงินแสนหนึ่งต้นนะคะทิพวารี นะมีสกิดติดด่างมาด้วยนะคะหนึ่งต้น มณีเมฆขลานะคะมณีเมฆขลาให้ไปอีกหนึ่งต้นนะแล้วก็เป็นเท้ารำไพนะคะเท้ารำไพป้ายแดงแบบนี้แล้วทุกใบเลยนะคะให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้านะคะต่อมาเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ ก็จะมีเป็นพรสวงนะคะพรสวงบอนกาบหนึ่งต้นนะนายทองเหม็นค่ะหนึ่งต้น อับสรสวรรค์นะคะอีกหนึ่งต้นนะอ่ะหลอดใหม่มาอยู่เด้อนี่นะจ๊ะ แล้วตัวนี้เป็น เอ่อ เป็นตัวแผลง เป็นตัวแผลงของเพชรราหู นะคะ เป็นตัวแผลงของเพชรราหู ถ้าเพชรราหูหน้าปกติเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้เขาแผลงจะออกหน้าขาวๆแบบนี้นะคะ รู้สึกจะมีสองต้นในกระถาง แม่ค้าก็ให้ไปทั้งอย่างนี้เลยนะคะ เผื่อใครอยากสะสมไม้แผลงนะคะ เขามีสองต้นนะ เป็นตัวหน้าอย่างนี้กับเป็นตัวหน้าแผลงด้วยนะคะ อ่ะให้ไปด้วยอีกหนึ่งกระถาง สี่ต้นนี้ก็จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ ต่อมาเซตที่สิบเอ็ดค่ะ เซตที่สิบเอ็ดก็จะประกอบไปด้วยม่วงเจริญนะคะ หนึ่งต้นนะ ตัวนี้เก็บเกสรเอาไว้เยี่ยมเลย บอกเลยว่าเยี่ยมเลยนะคะ เอาไว้ผสม ไม้สายพันธุ์ใหม่ๆเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นธิดาสวรรค์นะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น ขวัญดาวนะคะ ขวัญดาวหนึ่งต้นจ้า แล้วก็เป็นเท้ารำไพค่ะ ป้ายแดงๆแบบนี้มาแล้วหนึ่งต้นนะคะ ให้ไปด้วยนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดนะคะ วันนี้ยิงยาวนิดนึง นะคะ ให้ถึงสิบห้าเซตไปเลยนะคะ ลูกค้าไม่ทัน เพราะว่าบางท่าน รับทีคือสาม สี่เซต ห้าเซตก็มีนะคะ ท่านอื่นๆก็จะไม่ทันเนาะ วันนี้หนูก็เลยปล่อยให้สิบห้าเซตนะ เจอกันวันนี้วันเดียวนะ อย่าลังเลนะ ลูกค้าจ๋า เจอกันอีกทีวันอาทิตย์หน้าเลยเด้อ แม่ค้าไม่อยู่สี่วันนะคะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวแอบเอาของฝากติดไม้ติดมือมาให้ด้วยนะ วันอาทิตย์หน้าเจอกันนะคะ ต่อมาเซตที่สิบสองนะคะ ก็จะมีเป็นมณีเมขลานะคะ หนึ่งต้น ไกรทองนะคะ ไกรทองหนึ่งต้นจ้า ไกรทองหน้าส้มๆแบบนี้ไม่ใช่ไกรทองประเสริฐนะ เป็นไกรทอง ไกรทองเฉยๆอะค่ะ ไกรทองหน้าแหลมๆยาวๆเหมือนหัวจระเข้แบบนี้นะคะ พื้นสีส้ม สีส้มสีโอรสแบบนี้นะคะ เป็นชื่อว่าไกรทองนะ หนึ่งต้น ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเพชรราหูนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะ ไปป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ อ่า แล้วตัวนี้ชื่อหลวงปู่แหวนนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นเป็นบอนกาบค่ะ สี่ ไอสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสองนะคะ ต่อมาเซตที่สิบสามจ้ะ ก็จะมีเป็นพรเจ้าสัวนะคะ ด่างขาวแบบนี้หนึ่งต้นนะ ธิดาสวรรค์นะคะ หนึ่งต้นจ้ะ ขวัญดาวนะคะ ขวัญดาวหนึ่งต้น อ่า ขวัญดาวหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เท้ารำไพนะคะ ป้ายแดงแบบนี้นะคะ ให้อีกหนึ่งต้นนะ ก้านแดงๆ ป้ายแดงๆเลยนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสามนะคะ ต่อมาเซตที่สิบสี่จ้า ก็จะมีเป็นขุมทองนะคะ หน้าแดงๆแบบนี้เลย หนึ่งต้น ทิพวารีนะคะ หนึ่งต้น ตัวนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้น ส่วนตัวนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะ ด่างขาวนะ ณเมืองนนท์เป็นตัวแผลงนะ แผลงแล้วก็ด่างขาวแบบนี้นะคะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสี่จ้า ต่อมาสุดท้ายเซตที่สิบห้านะคะ ก็จะมีเป็นธิดาสวรรค์นะคะ หนึ่งต้นนะ ขวัญดาวจ้า หนึ่งต้นจ้ะ ขุมทองนะคะ หน้าแดงๆแต่เด็กแบบนี้เลยหนึ่งต้นนะ แล้วก็เป็นเพชรราหูหนึ่งต้นนะคะ หน้าปลายๆมาแล้วแบบนี้เลยกำลังเริ่มกัดไล่นะคะ ให้ไปด้วยจ้า สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบห้านะคะ ครบเรียบร้อยนะคะ ทั้งสิบห้าเซตนะ สนใจเซตไหนนะคะ ทักหาแม่ค้าได้เลย วันนี้ขอไวนิดนึงนะคะ ทักมาก่อน สิบโมง เห็นคลิปปุ๊บรีบทักสอบถามเลย สำรองเซตในใจเผื่อไว้ด้วยนะคะ บางทีลูกค้าอาจใจตรงกัน เซตที่ต้องการไปแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปดูใหม่เนาะ ลองดูมาให้เรียบร้อยเลยทีเดียวแล้วลองจดเผื่อไว้เซตลำดับที่หนึ่งในใจ ลำดับที่สองในใจ ลำดับที่สามในใจเผื่อไว้นะคะ จะได้เขาเรียกว่าอะไรไม่เสียเวลานะคะ ในการกลับไปดูกลับมาสั่งอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นโทรมาสั่งแล้วเดี๋ยวเซตที่เราต้องการจะหมดไปเนาะ วันนี้จัดมาให้แค่สิบห้าเซตนะคะ อย่าลืมนะสัปดาห์นี้เจอกันแค่วันนี้วันเดียวนะคะ แล้วเจอกันอีกทีวันอาทิตย์เลยเด้อ <laughs> แม่ค้าจะแอบหนีไปทะเลสักสี่วันนะจ๊ะ เดี๋ยวซื้อของมาฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยนะ อ่านี่ก็จะมีคลิปประมาณนี้เลย ใครมี Facebook นะคะ ทักเฟซได้ ติดตาม Facebook แม่ค้าได้นะคะ ด้านล่างนิสานิสาพรเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปตอนไปเที่ยวทะเลให้ดูนะคะ ไปกดติดตามไว้ได้นะคะ ไม่ต้องแอดเพื่อนก็ได้ ไปกดติดตามเอาไว้ก็ได้นะใน Facebook นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรสั่งได้นะคะ เดี๋ยวหนูจดชื่อที่อยู่ได้ ไม่มีปัญหานะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็จะเป็นไม้จัดเซตครั้งที่หกสิบสามนะคะ รับเซตที่เท่าไหร่กับเท่าไหร่แจ้งได้เลย พี่ขุน อย่า อย่าเดินมาแรง พี่ขุนไปจะจบคลิปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุข สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีไปกับพี่ขุนสุดหล่อ ตัวก็ใหญ่นะ มันเดินเหยียบไม้แม่เด้อ <laughs> อย่า ค่ะ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันวันอาทิตย์เลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้ไวนิดนึงนะ ขอทักมาก่อน สิบโมงนะคะ หนูแพ็คจะส่งให้วันนี้เลยเด้อ นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ